รอชมเปิดโผสิบเอ็ด ตัวจริงช้างศึกปะทะจอร์เจีย มาโน่ยันชัดพร้อมลุกใส่แม้เจอทีมดังยุโรป ขณะที่วิลลี่ซายอยืนยันจัดเต็มใส่ไทยแน่นอน เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับกดต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กัน แต่ช่วงแรกนะครับ นี่แนะนำเลยครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้า บาทขายแล้ว ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยนะครับ แนะนำของดีๆ มีประโยชน์อ่ะไปพูดถึงเรื่องราวก่อนเกมที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยของพวกเรานะครับ จะลงสนามอุ่นเครื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคมนี้ โดยจะลงสนามในวันที่ สิบสอง ตุลาคม เวลา ห้าทุ่มนะครับ เจอกับทีมชาติจอร์เจีย ที่จอร์เจียนะครับ โอ้โห เป็นเกมที่น่าสนใจในรอบหลายปีของทัพช้างศึกเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะเราเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ไปยุโรป แต่คราวนี้เราไปยุโรป แต่เสียดายที่เราเนี่ยไม่ได้ใช้ชุดเต็ม เราเนี่ยไม่ได้ full team ก็จริง แต่ที่บอกพอไปแล้วเนี่ยก็ต้องสู้อย่างเต็มที่ ถึงแม้ว่าจะไม่มีตัวหลัก แต่ถ้ามองในแง่ดี มันก็เป็นเวทีที่จะทำให้นักเตะที่มาในชุดนี้ได้เฉิดฉายได้สร้างชื่อนะครับ ถ้าเกิดสามารถพาทัพช้างศึกมีผลงานที่ดีได้นะครับ ก็ต้องให้กำลังใจกันและ เพราะไม่สามารถจะปรับเปลี่ยนอะไรได้แล้วนะครับ โดยล่าสุดทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็ก็กำลังจะลงสนามและในวันนี้ สำหรับผมมันเป็นเกมที่ที่น่าดูมากนะครับ เพราะจอร์เจียเขาประกาศชัดเจนว่าจัดเต็ม คาวาสเคเลียมาแน่ วิลลี่ซายอเฮดโค้ชของพวกเขาบอกเลยว่าเจอไทยจอร์เจียจะจัดเต็มเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจก่อนเล่นยูโรรอบคัดเลือกนะครับ ขณะที่ก่อนเกมมาโน่โพกิ้งกันหน่อยเฮดโค้ชทีมชาติไทยนะครับประกาศเลยในงานแถลงข่าวเขาบอกว่าขอบคุณ สำหรับการต้อนรับอย่างดีของจอร์เจีย สมัยตอนที่เขาเป็นผู้เล่นที่เยอรมันเนี่ยก็รู้จักผู้เล่นที่เคยเล่นชาลเก้ศูนย์สี่โดยจอร์เจียเป็นประเทศที่มีฟุตบอลคุณภาพ มาโน่บอกว่าเขาอยู่ไทยมา สิบเอ็ด ปี ได้ติดตามฟุตบอลไทยลีกและทีมชาติไทยจนมาเป็นโค้ชทีมชาติ รู้ดีว่าฟุตบอลไทยกำลังพัฒนาไปในทางที่ดี ก่อนหน้านี้เจอคู่แข่งที่อันดับโลกดีกว่าก็สู้ได้ดี เพราะฉะนั้นจะเป็นบททดสอบที่ดี ไทยกับจอร์เจียมีเป้าหมายเหมือนกัน คือต้องทำงานหนักเพื่อไปฟุตบอลโลก แต่ไทยเนี่ยจะค่อยๆพัฒนาให้แข็งแกร่งในระดับเอเชียให้ได้ก่อน สำหรับสนามซ้อมอาหารโรงแรมทุกอย่างดีมาก หวังว่าเกมวันนี้ทีมชาติไทยเราจะโชว์ฟอร์มได้ดี สู้กับจอร์เจียได้สนุกนะครับ นอกจากนี้สื่อของจอร์เจียยังสอบถามว่ามาโน่ เห็นฟอร์มของคาวาสเคเลียเป็นยังไงกันบ้าง นี่เป็นนักเตะเดอะแบกของจอร์เจียนะครับ เล่นอยู่นาโปลี เขาบอกว่าคาวาสเคเลียเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับเนย์ม่าร์สตาร์ทีมชาติบราซิล เลี้ยงบอลได้ดี และเล่นในลีกระดับสูง เป็นอีกหนึ่งความท้าทายของทัพช้างศึกที่จะได้เจอนักเตะแบบนี้ ส่วนในเกมกับจอร์เจียมาโน่กล่าวทิ้งท้ายเขายืนยันต่อหน้าสื่อจอร์เจียบอกว่าทีมชาติไทยในยุคของเขาจะเน้นเกมรุกขึ้นเกมเท้าสู่เท้าและไล่ pressing สูง แต่ก็ต้องดูด้วยคู่ต่อสู้อย่างจอร์เจียจะมายังไง สิ่งสำคัญกว่าผลการแข่งขัน คือให้ดูว่าทีมชาติไทยสามารถสู้กับทีมที่อันดับโลกสูงกว่าได้หรือไม่ และแนวทางการเล่นจะเป็นยังไง ทำตามที่ต้องการได้หรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจ อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับ มาโน่ก็ เขาพูดอย่างมั่นใจว่าพร้อมสู้นะ ถึงแม้ว่าในใจลึกๆ เขาจะยอมรับว่ามันก็ยากแหละ เพราะเราไม่ได้ใช้ชุด full team ด้วย ส่วนบดินทร์เนี่ยบดินทร์บอกเลยว่าจอร์เจียเป็นทีมที่มีคุณภาพ อันดับโลกดีกว่า แต่ทีมชาติไทยก็พร้อมสู้ และเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเกมนี้ ส่วนสไตล์ของทีมชาติไทย บดินทร์พูดกับสื่อเมืองนอกก็บอกว่าปกติเราเล่นเกมรุก และจะเป็นเกมที่สนุกแน่นอน ก็เดี๋ยวรอดูว่าไทยจะสู้กับจอร์เจียด้วยวิธีไหน เออ นี่เป็นทั้งบดินทร์รองกัปตันทีมมาโน่โพกิ้ง head coach ก็ประกาศชัดเจนแล้วนะครับ ส่วนการฝึกซ้อมก่อนจะเจอกับจอร์เจียก็ถือว่านักเตะปรับตัวได้ดีขึ้นนะครับ อุณหภูมิ สิบห้า องศา มีแสงแดด นักเตะไม่มีปัญหานะ ทุกคนพร้อมลงสนามแน่นอน กฤษดากัปตันทีมบอกเลยว่าพร้อมสู้ ไม่ว่าจอร์เจียจะมารูปแบบไหน ถึงแม้ทีมชาติไทยจะไม่ใช่ได้ชุดเต็มๆ แต่เขาก็สู้อย่างสุดใจ เขาบอกว่าส่วนการเป็นกัปตันทีมชาติไทยเป็นเกียรติ เป็นความขวัญความความฝันสูงสุด เพราะฉะนั้นจะทำทุกอย่างเพื่อพาทีมชาติไทยมีผลการแข่งขันที่ดีนะครับ อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ก่อนเกมที่ผมหยิบยกมาฝากกัน ส่วน สิบเอ็ด ตัวจริงของทีมชาติไทยพูดถึงกันหน่อยดีกว่า คิดว่าจะเป็นยังไง เอาระบบที่คาดกันว่าจะเล่นนะครับ อาจจะเล่นเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ตามแบบฉบับที่มาโน่โพกิ้งถนัดเลยนะครับ ประตูจะเป็นกำพลปฐมอัครกุล แบ็กซ้ายก็จะเป็นฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์เล่น แบ็กขวาทิสตองโด คู่เซนเตอร์เป็นกฤษดาคู่กับเอเลียสดอเลาะ กำพลกฤษดาเอเลียส ผมว่าเขาก็ได้ร่วมงานกันบ่อยๆอยู่นะ โอเค ส่วนฉัตรมงคลกับทิสตองโดก็เข้าออกทีมชาติไทยชุดใหญ่อยู่แล้ว แดนกลางเนี่ยก็จะเป็นวีรเทพป้อมพันธ์ พิธิวัฒน์ และน่าจะใส่เป็นพิชาอุทาลงมา เพราะว่าเขาต้องการใช้ความขยันพิชาอุทา ในการเล่นนะครับ เออผมว่าก็น่าสนใจนะกับตำแหน่งนี้สำหรับพิชานะพิชาเล่นตำแหน่งนี้แล้วก็มีวีรเทพคอย holding พิธิวัฒน์คอยบู๊คอยตัดเกมก็ถือว่าลงตัวขณะที่แนวรุก ปีกซ้ายบดินทร์ผาลาแน่นอนปีกขวาเป็นชาญณรงค์พรหมศรีแก้วหน้าเป้าเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายถ้าเป็นชุดนี้ก็จะได้ความสดและได้ความกระหายของนักเตะเหล่านี้ถ้าเกิดมาชุดใหญ่เนี่ยนักเตะเหล่านี้โอกาสได้เล่นค่อนข้างน้อยโดยเฉพาะอ่า สี่ห้าคนใช่ไหมแต่คราวนี้เขาได้เล่นละก็ต้องโชว์ฟอร์มให้ดีอันนี้เป็นสื่อหลายสำนักคาดการเลยว่าน่าจะเป็นชุดนี้นะครับไม่น่าจะต่างจากชุดนี้แต่สิ่งที่ผมเชื่อว่าอาจจะการมีการปรับเปลี่ยนมาโน่อาจจะปรับมาเล่นเป็น สาม สี่ สาม เพราะดูทรงแล้วเนี่ยมาโน่อาจจะเน้นเกมรับไว้ก่อนเหมือนกันนะ ถ้าในในแบบฉบับที่ผมคิดว่าเป็นอีกระบบคือ สาม สี่ สาม ประตูเนี่ยเป็น อากำพลเซนเตอร์สามคนเนี่ยเอเลียสกฤษดาและจักรพันธ์ไพสุวรรณ วิงแบ็กซ้ายเป็นเฉิมมงคลวิงแบ็กขวาเป็นทิสตองโดคู่กลางเป็นวิรเทพกับพิธิวัฒน์แนวรุกสามคนคือ ทางฝั่งของชัญรงค์ปีกขวาปีกซ้ายบดินทร์หน้าเป้าเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับก็เป็นชุดที่ดีที่สุดเท่าที่จัดได้และหลังจากนั้นก็จะพยายามส่งนักเตะที่ที่มี ที่ติดมาเนี่ยได้ลงก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับผมเชื่อว่ามันเป็นเกมที่ยากแหละเพราะก่อนเกมอ่ะวิลลี่ซายอเฮดโค้ชจอร์เจียรวมไปถึงนักเตะจอร์เจียประกาศชัดต้องการชนะไทยนะครับเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจและเกมนี้จะจัดเต็มคือส่งนักเตะตัวหลักๆลงครบ เพราะฉะนั้นพูดเลยเป็นงานที่ยากของทัพช้างศึกทีมชาติไทยแต่อย่างที่บอกนะครับมันเป็นเกมเยือนอีกเล่นที่บ้านเขาอาสภาพอากาศไม่ full team อีก มันก็ต้องยอมรับว่าเราอ่ะมีโอกาสโดนค่อนข้างสูงแต่สิ่งที่ผมอยากเห็นนะคือวิธีการ แล้วก็ดูว่ามาโน่โพกิ้งพอ ทำทีมชาติไทยชุดเนี่ยเขาจะมีแท็กติกวิธีการอะไรที่จะให้นักเตะช้างศึกของเราไปเจอกับจอร์เจียผมอยากเห็นตรงนั้นมากกว่าผมจะมองวิธีการเล่นเป็นหลักๆเลยในเกมนี้เรื่องของผลการแข่งขันเรายอมรับว่าเราเป็นรองเขาอันนี้พูดตามตรงนะครับแต่อยากเห็นวิธีการเล่นยังไงผมก็ดูผมให้กำลังใจน้องๆทุกคนพี่ๆทุกคนที่เล่น เพราะผมเชื่อว่าเขาไปในครั้งนี้เนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่ามันยากมันมีสิทธิ์ที่จะโดนแต่เขาพร้อมสู้ทุกคนพูดหมดว่าพร้อมสู้เต็มที่เพราะฉะนั้นฟุตบอลมันก็เกิดอะไรขึ้นได้กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญก็ดูกันติดตามกันนะครับจะเตะในเวลาห้าทุ่มตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีลงไปผมก็เชื่อว่าใจนักเตะเขาไม่ยอมแพ้อยู่แล้วเขาไม่อยากแพ้หรอกเขาใส่เต็มที่ใส่เต็มร้อยแน่นอนผมเชื่อว่าเราจะสู้ได้สนุกแล้วกันแต่ผลการแข่งขันเราก็ต้องมองความเป็นจริงว่าเราเป็นรองจอร์เจียค่อนข้างเยอะถ้าเป็นชุดใหญ่มันก็ยังพอมีสิทธิ์จะพลิกได้ใช่ไหมชุด full team เราแต่นี่มันไม่ได้ชุด full team ด้วยแต่ผมเชื่อว่านักเตะทุกคนจะสู้จนสุดความสามารถสู้จนสุดใจ ดูกันนะครับให้กำลังใจกัน ถ้าเสมอได้มันก็เป็นอะไรที่สุดยอดเซอร์ไพรส์หรือแม้กระทั่งถ้าแพ้แล้วเล่นดีเนี่ยผมเชื่อว่าคนจะปรบมือและชื่นชมห้าทุ่มครึ่งมาห้าทุ่มตรงมาติดตามกันอย่าลืมให้กำลังใจพวกเขาเหล่านี้กันเยอะๆเพราะกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญสู้ให้สุด ผมเชื่อว่าถ้าคุณสู้สุดไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงแฟนบอลชาวไทยก็พร้อมให้กำลังใจและรับได้แน่นอน จริงๆนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใน channel ต้องซุยก็ขอขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมนะครับให้กำลังใจทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันพวกเขาลงสนามเขาใส่กันเต็มร้อยแน่นอนติดตามกันที่สำคัญนะครับอย่าลืมนี่ด้วย เปลือยให้ทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทของดีๆเป็นประโยชน์แบบนี้ไปซื้อกันต้องซุย confirm รับประทานแล้วสุขภาพร่างกายดีแน่นอนนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมที่สำคัญช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ